ลดความเหลื่อมล้ำในประเทศค่ะ กระจายความเจริญให้ทั่วทุกจังหวัดค่ะ
บุตรสามารถฟ้องบุพการีได้ค่ะ
เพิ่มคุณค่าวัฒนธรรมไทยค่ะ
เปิดคาสิโนเปิดบ่อนให้ถูกกฎหมายค่ะ
แก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนในประเทศค่ะ
เพราะว่าความเจริญมันจะกระจุกอยู่ที่บางจังหวัดค่ะ เช่นแบบกรุงเทพหรือขอนแก่นหรือเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางจังหวัดก็อาจจะถูกลืมให้แบบไม่มีการคมนาคมที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในสังคมอ่ะมันไม่ได้มีครอบครัวที่แบบว่าอบอุ่นทุกครอบครัวหรือแบบว่าพ่อกับแม่ที่แบบการกระทำของเขาอ่ะมันสื่อออกมาที่แบบ ไม่ดีค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่ากฎหมายนี้ควรมีค่ะ
เราอยากให้ต่างประเทศต่างชาติ หรือคนที่มาท่องเที่ยวได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น อาจจะเป็นอาหารเสื้อผ้าอย่างเช่นกางเกงช้าง หรือว่าอาจจะเป็นมารยาทไทย
ด้วยความที่ประเทศเรายังไม่ได้เปิดให้ถูกกฎหมายแล้ว ส่วนมากเราก็จะแบบเล่นแบบผิดกฎหมาย แล้วก็แอบข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านเพื่อไปเล่นค่ะ ถ้าเราเปิดที่ประเทศเราเอง ภาษีเราก็จะได้เอง แล้วก็นำภาษีตรงนั้นมาพัฒนาประเทศได้ยิ่งขึ้นค่ะ